สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่อง i n s a n i a Channel นะครับผมทุกคนครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำโปรโมชั่นเติมเกม Valorant นะครับผมราคาประหยัดราคาถูกนะครับผมเพื่อที่อะไรครับ พรุ่งนี้ครับผมทุกคนครับก็คือวันที่หนึ่งกุมภานะครับผมตลาดมืดหรือตลาดโรงเกลือเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ทุกคนครับ skin นี้นะครับผมจะอยู่กันกับเราในวันสุดท้ายแล้วนะครับผมก็เหลือ สิบสอง ชั่วโมงสุดท้าย ถ้าทุกคนยังหาร้านเติมเกมราคาถูกไม่ได้นะครับผมผมขอแนะนำนี่เลยครับ Index Game Center นะครับผมบริการรับเติมเกม Valorant Night Market ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะคือทุกคนครับมีเหรียญ Radiant Point ด้วยนะครับผมแล้วก็มีแบบ Valorant เข้าทันทีนะครับผม ที เอฟ ที นะครับตอนนี้เป็นกระแสมากแล้วก็ลดราคาอยู่ด้วยนะครับผมทุกคนนี่นะครับผมคุโรนามิโนยาบะเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมทุกคนครับสามารถดูได้ที่แฟนเพจ Index Game Center นะครับผมหรือว่าเว็บไซต์ Index Game Center ได้เลยนะครับผมทุกคนครับนี่นะทุกคนเขามี skin ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็มีคุโรนามิที่ยังอยู่กับเราวันสุดท้ายนะทุกคนแล้วก็มี Night Market นะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมพาไปส่อง rate นะครับผมแบบ pre-order ก่อนนะครับ pre-order นะครับผมตอนนี้เขาเปิดรับแล้วนะหลังจากที่ปิดมาหลายวันเลยนะครับผม pre-order ตอนนี้ Valorant นะครับผมใช้เวลาพอยเข้าเนี่ยประมาณ สองถึงสี่ วันนะครับผมแต่คือถ้าทุกคน pre ตอนนี้เนี่ยอาจจะเข้าภายในวันนี้เลย หรือว่าภายในวัน สอง วันนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าหากอยากจะ pre แบบว่าแต่ถ้าหากอยากจะแบบคุโรนามิโนยาบะมันต้องหมดวันนี้ใช่ไหมกลัวไม่ทันผมแนะนำทุกคน สองพันสองร้อยสิบเก้า บาทนะครับผมเป็นแท็กซี่นะทุกคนเออก็คืออันนี้แบบเข้าทันทีเลยนะครับผมหรือจะซื้อแบบมีดแยกปืนแยกก็ได้นะครับผมทุกคนก็อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับและที่สำคัญนะครับปลอดภัยไร้ refund และที่สำคัญเข้าไวมากๆครับผมมาดูกันข่าวต่อไปครับผมข่าวนี้ครับผมทุกคนก็หลายคนจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าตอนนี้นะครับผม Night Market นะครับผมจะเข้านะครับผมในเดือนหน้านะครับผมจะมาทั้งหมด สิบเก้า วันนะครับผมก็เป็นเอ่อ Night Market นะครับผมเริ่มตั้งแต่นะครับผมวันที่หนึ่งนะครับผมถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม สิบเก้า อะไรไม่ใช่ใครที่แบบหาร้านเติมเกมอยู่ผมแนะนำเลยนะ Index Game Center นะครับผมเขาก็เอ่อเนี่ยนะครับผมก็คือมีโปร Night Market ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูโปร Night Market นะครับผมนี่นะครับโปร Night Market นะครับผมทุกคนอ่าประมาณนี้เลยนะครับก็ลองมาส่อง rate ดูได้หรือถ้าทุกคนติดตาม Facebook Fanpage เขาอยู่เนี่ยนะครับทุกคนดูได้เลยครับผม Valorant นะครับ Pre-order เพียง สองพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับเติมในเกม สองพันแปดร้อย ทุกคนเติมข้างนอก สองพันสองร้อยเก้าสิบ ประหยัดมากนะครับทุกคนดูดิเออคือแบบคุ้มมากๆนะก็นั่นแหละครับผม Night Market นะครับผมจะอยู่กับเราประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมก็คือมาวันพรุ่งนี้นะครับผมวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเซิร์ฟไทยนะทุกคนก็ใครได้อะไรก็มาอวดกันใต้คอมเมนต์หน่อยนะเออทุกคนคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนครับตอนนี้ก็คือ Battle พง Battle Pass นะครับผมใครหาชมหาซื้ออยู่นะครับก็บอกกันได้นะครับผมเออ Battle Pass นะครับผมตอนนี้รับเติมด้วยนะครับผมมีหลายแพ็กเกจนะครับผมทุกคนก็ใครหาร้านเติมเกมอยู่ก็ Index Game Center นะครับ